สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่หมูสับกันนะคะ เริ่มจากการเตรียมหน่อไม้กันก่อน เราจะนำหน่อไม้ที่เราได้มามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หั่นหน่อไม้ให้ได้ขนาดที่ต้องการแล้วนำไปต้ม ต้มหน่อไม้ในน้ำเดือดประมาณ 5 นาทีแล้วนำมาพักไว้ จากนั้นมาหั่นพริกหยวกโดยหั่นเฉียงให้ได้ขนาดพอดีคำ ใส่พริกจินดาเพื่อให้ได้รสชาติที่เผ็ดและสีสันน่ารับประทาน ใบมะกรูดนำมาฉีกเอาเส้นกลางออกจากนั้นนำมาซอยหยาบ เมื่อเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย จากนั้นใส่พริกแกงลงไปผัด ใช้ไฟอ่อนในการผัด ผัดให้พริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอม จากนั้นใส่หมูสับลงไป ผัดหมูสับต่อไปสักครู่ เมื่อหมูสับเปลี่ยนเป็นสีขาว เติมน้ำเปล่า ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย1ช้อน น้ำมันหอย ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาลงไป1ช้อน ตามด้วยหน่อไม้ต้มสุกที่เราเตรียมไว้ ผัดให้หน่อไม้และเครื่องแกงเข้ากัน พอหน่อไม้สุกได้ที่แล้วให้ใส่ใบมะกรูดและพริกลงไป ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอีกครั้ง ชิมให้ได้รสชาติที่ต้องการ จากนั้นปิดเตา ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดพริกแกงหน่อไม้หมูสับ เสิร์ฟคู่กับไข่ดาวเพื่อความอร่อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ